คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเอง วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในเรื่องของปัญหาเคราะห์ภัยจากมุมมืดทางฮวงจุ้ยครับ เคราะห์ภัยจากมุมมืดตามจุดต่างๆของบ้านนะครับ หรือว่าที่ทำงานตัวนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ ที่ส่งผลกระทบทำให้เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย การทุจริตโกงกินนะครับ ความเหนื่อยหน่าย ความไม่กระตือรือร้นนะครับ หรืออาจจะทำให้มองเห็นวิญญาณนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในหลายอาการนะครับ ขึ้นอยู่ว่ามุมมืดนั้นไปอยู่ในมุมไหนของบ้านหรือว่าสำนักงานนะครับ เรามาดูในกรณีต่างๆ แล้วก็วิธีแก้กันนะครับ ปัญหาเงินไม่เข้ารายได้น้อยลง เกิดจากบริเวณประตูทางเข้ามีสภาพมืดนะฮะอับรุงรัง แก้ไขโดยทำให้เกิดความสว่างไสวนะครับทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกสะอาดไม่มีอะไรมาขวางบริเวณทางเข้าประตูครับ พนักงานขี้เกียจ คนในบ้านไม่กระตือรือร้น ตัวนี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้ครับ โดยการทำให้ภายในบ้านสว่างมากๆเลยนะครับ ถ้าทำให้แสงแดดส่องเข้าบริเวณชั้นล่างของบ้านได้ ก็จะยิ่งดีนะครับ ส่วนห้องนอนนะครับ ให้สว่างแค่พอรู้สึกอบอุ่นก็เพียงพอครับ จิตใจขุ่นมัว มีเรื่องทุจริต ตัวนี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยเราสำรวจบริเวณรอบๆบ้าน หรือว่ารอบสำนักงานนะครับ ดูว่ามีมุมมืดอยู่บริเวณใดบ้างครับ ก็ให้ติดไฟนะครับ เพื่อส่องแสงสว่าง หรือบางทีนะครับ ในบางมุมเนี่ยมีการวางสิ่งของสูงๆนะครับ หรือพวกเฟอร์นิเจอร์ตู้ต่างๆ ไปบดบังแสงไฟนะครับ ก็ให้ขยับเพื่อไม่ให้บังแสงนะฮะ หรือว่าบริเวณที่มีแสงธรรมชาติส่องสว่างเข้าถึงได้ แต่ว่าพวกตู้พวกโต๊ะต่างๆ ไปบังนะครับ ก็ให้ขยับขยายนะฮะ เพื่อให้แสงธรรมชาติเนี่ยสามารถส่องสว่างเข้าถึงภายในได้นะครับ การเห็นผีเห็นวิญญาณ ให้ดูบริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ หรือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ให้สังเกตครับว่ามืดเกินหรือเปล่า ถ้ามืดเกินนะครับ หรือว่าสลัวสลัวนะครับ ให้ติดตั้งไฟวอร์มไว้บริเวณนี้เลยครับ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรค ปลอดภัยครับ